ดีครับ ส่งไมโครครับนี่ครับวันนี้เรามาจะดู สาเหตุครับ สาเหตุของ ที่น้ำมันไฮดรอลิก ตรงนี้ครับ นี่ครับ ชุดเนี่ยครับ ชุด น้ำมันไฮดรอลิกรั่วเข้าตรงนี้ครับรั่วเข้าเฟืองน้ำมันเกียร์นี่ สาเหตุคือซีลปลายเพลาครับตัวนี้ครับ ซีลปลายเพลาตัวนี้ครับ มันฉีกครับ ช่างบอกว่าที่มันฉีกเพราะว่าส่วนหนึ่งแรงดันรั่วออกจากเขาเรียกว่า หน้าเพจหน้าฝั่งเพจมันสึกเยอะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ฮะนี่คืออะไรครับเดี๋ยวเอาให้ดูทีละตัว นี่ฮะมาดูทีละตัวเมื่อวานผมจะขอถ่ายช่างเขาบอกไม่ให้ผมถ่ายอะไม่เป็นไรไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย อย่างนี้ผมให้พี่ๆน้องดู นี่ครับเพจตัวนี้ครับมันสึกเยอะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะปกติทองเหลืองด้านข้างทองเหลืองนี่ครับมันจะหนาฟันนี่ครับนี่ครับมันบางครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ฮะปกติมันจะหนาฟันนี่นิดนึงฮะ คือตอนนี้มันค่อนข้างบางครับ บางเยอะครับ หน้าเหลืองบางเยอะพอบางเยอะปุ๊บเขาเรียกว่าน้ำมันมันเล็ดลอดจาก หน้าเพจตัวนี้ครับเข้าไป อยู่ รอดจากนี้เขาบอกเข้ามันทำให้แรงดันมันรั่วออกไปฮะรั่วออกไปทำให้ ในห้องของชุด ไฮดรอลิกเนี่ยมันมีแรงดันสูง มันทำให้ดันซีลน้ำมันเกียร์ทะลุครับนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูครับ พี่เพื่อให้ดู ตัวนี้ครับ คือเพลาครับเพลาใหม่ๆครับเนี่ยครับเพลาตัวนี้ก็เพลาใหม่ครับ คือเขาเพิ่งเปลี่ยนจนซ่อมมาครับแต่เป็นของในเราบ้านเราครับ ช่างเขาบอกว่าไม่สบายใจ เปลี่ยนเพลาใหม่ที่ฝาผมก็ถามลูกพี่ลูกพี่บอกเปลี่ยนก็เปลี่ยนตัวนี้ก็7,000 ฝาครับเพลา ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ไม่เสียนะครับ เพลาตัวนี้ไม่เสียนะครับ นี่ครับเพลาตัวนี้ไม่ได้เสียครับ แต่เขาบอกว่ามันเป็นเพลาทำในไทยเขาจะก็จากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเขามีอะไร นี่ครับซีลตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ มันจะอยู่แถวเนี้ย นี่ฮะนี่ฮะมันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะซีลตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้คือมันทะลุออกมาได้ครับพอทะลุออกมาได้ปุ๊บ มันก็เข้ามาอยู่ในห้องตรงนี้ครับ ห้องนี้จะเป็นช่องน้ำมันเกียร์ครับมันก็เลยรั่วเข้าซีลออกซีลกรุ๊ปนี่ครับ นี่ครับรั่วซีลกรุ๊ปลงไปข้างล่างโจ๊กลงไปข้างล่างนู่นเลยครับนี่ฮะที่สาเหตุที่ซ่อมครับ คือครับสาเหตุเป็นนี้ครับนี่ครับซีลกรุ๊ป เนี่ยเขาก็เปลี่ยนซีลกรุ๊ปเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนอะไร โอเคพยายามเสร็จครับนี่ครับ แยกให้ดูหลักๆครับเปลี่ยนอยู่3อย่างครับมีเพจ มีเพลามีซีล สี่อย่างก็คือ ซีลกรุ๊ปครับนี่ครับ นี่เปลี่ยนไปนะครับนี่ฮะโอเคครับให้เพื่อนๆพี่ดูครับนี่ครับ รายการซ่อมของดูซานครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วครับพร้อมทำงานครับ แต่ก็วันนี้ช่างจะไปเก็บงานอีกครับรถมันสตาร์ทไม่ติดครับน่าจะเป็นที่สวิตช์กุญแจครับสวิตช์กุญแจน่าจะเสีย เวลาบิดสตาร์ทแล้วมันบิดสตาร์ทในรถแล้วมันไม่สั่งสตาร์ทครับ มันเงียบครับเราต้องไปจี้ได ต้องจี้ไดให้ติดครับถึงจะติด โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนวันนี้เนี่ยอันนี้ก็ถ่ายดูซานครับ เดี๋ยวช่างจะมาทำซิงกระบอกยกแล้วก็ทำระบบไดครับ โอเคครับสวัสดีครับ